สวัสดีวันศุกร์ที่ 20 สิงหาคมนะครับ พบกับเมาท์มอยตลาดรอบโลก ก็จะเป็นการพูดคุยประเด็นต่างๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับภาวะตลาดการลงทุนและสินทรัพย์รอบโลกนะครับ วันนี้จะมีประเด็นไหนบ้างเราไปติดตามกันครับ ช่วงนี้นะครับตลาดหุ้นก็เริ่มพูดคุยกันถึงในเรื่องของ QE tapering กันมากขึ้นนะครับ หลังจากที่มีการกล่าวถึงเรื่องนี้เนี่ยในบันทึกการประชุมเฟด ซึ่งจากผลสำรวจความคิดเห็นของนักลงทุนจาก BofA European Fund Manager เนี่ยนะครับก็พบว่า 84% เนี่ยมองว่าเฟดเนี่ยจะส่งสัญญาณการทำ QE tapering นะครับก่อนสิ้นปีนี้ ในขณะที่ 28% เนี่ยก็มองว่าเฟดจะส่งสัญญาณในงาน Jackson Hole นะครับและ 33% มองว่าจะส่งสัญญาณอีกทีเนี่ยคงเป็นการประชุม FOMC ในเดือนกันยายนนี้นะครับซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปนะว่าประเด็นนี้ครับจะ ทำให้ตลาดเนี่ยมันปรับตัวลงมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งก็มองว่าการปรับตัวลงในครั้งนี้ครับปรับฐานครั้งนี้ไม่น่าจะรุนแรงเหมือนกับในอดีตที่ผ่านมานะครับส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าตลาดนะครับก็มีการรับรู้ไปส่วนหนึ่งแล้วด้วยนะครับแล้วก็ทางเฟดเองก็พยายามที่จะออกมาพูดคุยกับตลาดอยู่เสมอๆนะครับซึ่งต่างจาก ในอดีตที่จู่ๆออกมาก็ประกาศเลยนะครับตลาดก็รับมือไม่ทัน และก็มองว่าหลังจากปรับฐานครั้งนี้แล้วครับผมก็น่าจะสามารถปรับตัวขึ้นได้หลังจากนั้นนะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของข้อมูลการวิเคราะห์ทางด้านควอนต์กันบ้างนะครับโดยหากเราใช้ตัว Factor Model ในการลงทุนในตลาดหุ้น China A Share นะครับเราก็จะมาดูกันว่าโมเดลไหนเนี่ยจะให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุด โดยเราจะคิดจากผลตอบแทนสะสมนะครับในรอบ 10 ปีที่ผ่านมา ซึ่งเราก็พบว่า Momentum Factor เนี่ยให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดนะครับในบรรดา Factor Model อื่นๆทั้งหมด ก็เป็นการสะท้อนว่าพฤติกรรมของตลาดหุ้นแล้วก็นักลงทุนจีนนะครับก็จะชื่นชอบกับการเคลื่อนไหวในลักษณะของ Momentum Play เนี่ยมากกว่ารูปแบบอื่นๆนะครับจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเนี่ยเวลาที่ตลาดหุ้นจีน เป็นขาขึ้นนะครับในลักษณะของ Bull Market เนี่ย ก็ขึ้นแบบดุเดือดนะครับในขณะเดียวกันเวลาปรับตัวลงนะครับเวลา ตลาดหุ้นขาลงนะครับเป็น Bear Market เนี่ยก็ลงดุเดือดเช่นเดียวกันนะครับนอกจากนี้เนี่ย การที่เราพูดเรื่องตลาดหุ้นจีนแล้วเนี่ยถ้าเราไปดูในพฤติกรรมของตลาดคริปโตนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าพฤติกรรมก็จะเป็นลักษณะของ Momentum Play เช่นเดียวกันนะครับจึงเป็นเหตุผลว่า ทำไมการเทรดคริปโตครับจึงเป็นที่นิยมในจีนเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย โอ้โหนิยมมากเลยนะครับ ก่อนที่รัฐบาลจีนเนี่ยจะเข้ามาควบคุมแล้วก็ปราบปรามหลังจากนั้นนะครับ ต่อมานะครับผลการศึกษาการฉีดวัคซีนโดยอังกฤษนะครับพบว่าเมื่อเวลาผ่านไป 4 เดือนเนี่ยคนที่ฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเนี่ยนะครับจะมีภูมิคุ้มกันโควิดที่สูงกว่าไฟเซอร์นะครับเนื่องจากมีอัตราการลดลงของภูมิคุ้มกันเนี่ยที่ช้ากว่า ดังนั้นเนี่ยผู้ที่ได้รับการฉีดไฟเซอร์ 2 เข็มแล้วนะครับอาจจะต้องได้รับการกระตุ้นด้วย booster shot จึงจะทำให้ตัวภูมิคุ้มกันนะครับกลับขึ้นมาสูง อย่างเดิมได้นะครับนั่นก็หมายความว่า demand ในการฉีดวัคซีนไฟเซอร์เนี่ยก็จะยังคงสูงต่อเนื่องในปีหน้าเพราะว่าความต้องการจากทั้งการฉีดโดสปกติแล้วก็ booster shot นะครับดังนั้นเนี่ยหุ้นกลุ่ม healthcare นะครับโดยเฉพาะหุ้นที่เกี่ยวกับในเรื่องของตัววัคซีนเนี่ยก็น่าจะยังคงได้ประโยชน์อยู่นะครับจากการที่ หลายประเทศทั่วโลกนะครับก็ยังคงมีเริ่มมีการฉีดวัคซีนเข็ม 3 เพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันกันด้วยนะครับ ส่วนทางฝั่งตลาดหุ้นไทยเองนะครับก็ยังไม่มีปัจจัยใหม่เข้ามา เปลี่ยนภาพนะครับของตลาดในระยะสั้นดังนั้นเนี่ยตลาดก็จะยังคงอยู่ในรูปแบบนี้ครับไซด์เวย์ไปเรื่อยๆต่อไปเนี้ยต่อจากนี้ครับไปอีกสักระยะหนึ่ง นะครับ นี่ก็เป็นประเด็นต่างๆนะครับรอบโลกที่นำมาฝากกันในวันนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ